ทองคำฟื้นตัวแต่ 61,400 บาท แต่คุณรู้ไหมว่าสถานการณ์ที่ซับซ้อนกว่าที่คุณคิด วันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 เป็นวันที่น่าสนใจสำหรับตลาดทองคำ เมื่อทองโลกมีการฟื้นตัวขึ้นระยะสั้น 48 36 ซึ่งอาจจะดูเป็นเรื่องดีแต่นี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดก็อาจพลาดการฟื้นตัวนี้เกิดขึ้นในขณะที่ศาลฎีกาสหรัฐกำลังตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของมาตรการภาษีทั่วโลกของประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งแบ่งออกเป็นผู้พิพากษาฝ่ายเสรีนิยม 3 คนและฝ่ายอนุรักษ์นิยม 3 คนทั้งนี้ผู้พิพากษาส่วนใหญ่ได้แสดงความสงสัยอย่างชัดเจน skeptical ต่ออำนาจของประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งยังไม่สามารถมีข้อสรุปที่ชัดเจนได้ และนี่คือสิ่งที่คุณอาจไม่คาดคิดภาวะชัตดาวน์ของรัฐบาลสหรัฐได้เข้าสู่วันที่ 36 แล้ว รัฐมนตรีว่าการคมนาคมสหรัฐได้สั่งให้ลดจำนวนเที่ยวบินลง 10% ในสนามบินหลัก 40 แห่งทั่วประเทศ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศกว่า 13,000 คนและเจ้าหน้าที่ TSA อีก 50,000 คนต้องทำงาน โดยไม่ได้รับค่าจ้างซึ่งส่งผลต่อระบบการบินและเศรษฐกิจโดยรวม แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับคุณ เพราะทองคำในประเทศไทย ก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โลกทองคำในประเทศได้ฟื้นตัวขึ้นตามทองโลกในขณะที่ค่าเงินบาทแข็งค่า ซึ่งทำให้นักลงทุนต้องพิจารณากลยุทธ์อย่างรอบคอบ กลยุทธ์ที่คุณควรรู้ แนะนำให้ทยอยขายทองคำตามแนวต้านที่ระดับ 61,600 บาท ทยอยซื้อทองคำตามแนวรับที่ 61,000 บาท แต่นี่คือจุดที่คุณต้องระวังหากราคาทองคำหลุดแนวรับที่ 60,900 บาท ลงไปแนะนำให้ขายตัดขาดทุนเพื่อลดความเสี่ยง ราคาทองคำวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 ทองแท่งรับซื้อ 61,300 บาท ขายออก 61,400 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 6079.08 บาท ขายออก 62,200 บาท คำถามที่คุณควรถามตัวเอง คุณคิดว่าการตัดสินของศาลฎีกาจะส่งผลต่อราคาทองคำอย่างไร ในอนาคต และคุณพร้อมที่จะปรับกลยุทธ์การลงทุนของคุณหรือไม่ อ่านข่าวเพิ่มเติม สรุปราคาทองคำ 5 พฤศจิกายน 2568 ปิดตลาดผันผวน 22 ครั้งลบ 400 บาท https://www.tapes.or.th/news/content/358259 สรุปราคาทองคำ 4 พฤศจิกายน 2568 ปิดตลาดวันนี้ ไม่เปลี่ยนแปลงผันผวน 13 ครั้ง https://www.tapes.or.th/news/content/358228 สรุปราคาทองคำ 3 พฤศจิกายน 2568 ปิดตลาดวันนี้บวก 100 บาท ผันผวน 24 ครั้ง https://www.tapes.or.th/news/content/358192